พาวเคยเป็นซีสต์ในรังไข่ค่ะ ก็เลยตัดไปแล้วปัจจุบันนะคะก็จะมีรังไข่ข้างนึง
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เหมือนอย่างตอนนี้ค่ะ เราจะมีสภาวะการแกว่งของฮอร์โมนที่แบบค่อนข้างมาก
ค่ะ
แล้วก็ไหนจะเริ่มแบบปวดท้องก่อนประจำเดือนมาเลยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมา check up ฮอร์โมนทั้งร่างกายหน่อยดีกว่า
ปัญหาของฮอร์โมนเพศอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องหลักเรื่องเดียวเนาะอาจจะมีส่วนของฮอร์โมนอื่นๆอีกที่เป็นผลทำให้มีภาวะนี้ร่วมกันได้เวลาการตรวจฮอร์โมนเนี่ยเราก็เลยจะตรวจฮอร์โมนที่ครอบคลุมปัญหาเหล่านี้ทุกๆอย่างเนาะเพื่อจะดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีปัญหาทางด้านฮอร์โมนตัวไหนกันแน่นะคะ
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะค่ะได้ผลตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของพาวก็จะเป็นในส่วนของพวกฮอร์โมนความเครียดนะคะ ไม่ทราบเลยว่าไอ้ตัวเองปกติอะเป็นคนเครียดแล้วก็เครียดสะสมโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ดีที่เรามาตรวจมันจะทำให้เราได้ทราบว่าฮอร์โมนเราไม่ปกติ มันก็ทำให้เรามีความเครียดที่สะสมไม่รู้ตัว ดังนั้นรู้สึกว่าการมาตรวจฮอร์โมนแบบนี้มันทำให้เราค่ะได้รู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้นเยอะเลย และรู้จริงๆว่าไอ้ปัญหาที่เราเป็นในแต่ละวันที่ผ่านมา มันเกิดจากอะไร มันจะทำให้เราได้ทราบว่าโอเค ฉันมีปัญหาตรงนี้แล้วนะแล้วฉันจะแก้ไขยังไง